บางกูจะเล่นมีอะไรปะ
ไอ้แบ็คเป้าที่กูใช้อยู่โคตรคมอ่ะเอาปะโค้ดปะ
ก็บอก
ดูดู
เอ็ม เค เค เขาไม่เล่นหรอ
ไม่เล่นมั้งไม่มีไดมอนด์เฮดอะ
โอเค
เอาไหมเนี่ยดูไหมเนี่ยดูไหมเนี่ย
กรอบหมดแล้วพี่อรัน
ไอ้จุ้งนอนโคตรนานอ่ะ
อะไรนะพี่ปิ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้เฮ้ย
พี่ปิ้งอยากได้ไฟเออตัวเนี้ย
จะไปถ่ายรูปกับกับใครกับใครหรอ
ถ่ายคนเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮะจะไปถ่ายรูปกับใครหรอ
ถ่ายคนเดียว
จะไปถ่ายรูปกับใครหรอ
ถ่ายรูปคนเดียว ปกติก็ถ่ายคนเดียว
หรอ
คนเดียว
เหรอ
หนูยังไม่ได้รีของเลยมีเพนอยู่หก
เอาอีกแล้ว
โอ้เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ใครเขาเต้นอะไรกันก็ไม่รู้
คือเกือบครึ่งชั่วโมงไม่ทำอะไร
หนูเช็คชื่อ
เออไม่ทำอะไรเลยเว้ยไม่ทำอะไรเลยเว้ย
พี่ยูโน่มาพี่ยูโน่มีนี่
อะไรพี่แบ๊กหนูจ่ายเสื้อเสื้อตัวนี้ไปตั้งร้อย
ไอ้แบ็คแบ็คบอกดิแบ็ค
บอกพี่ยูโน่พี่ยูโน่
จุงเรียกอะไรจุง
เรื่องอะไรจุงไปขอเห็นเพนเกินนี่เมื่อกี้เห็น
มามานี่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 
เอ วี เค ไม่ได้ยินอยู่คนเดียวใช่ไหม
พี่โน่พี่โน่ขอเพนหน่อยดีสองหนึ่งแปด
ส่งมาดิพี่โบ
โน่ขอเพนหน่อยโน่
กูอยู่ไปก่อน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 
ไปเจนเว้ยเจนเว้ย
ไอ้เหี้ยหมูหมู
เบา
ใช่เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อถ่ายตอรี่กันอ๋อแบ็คแบ็คเขาแบ็คเขาถ่ายตอรี่แบ็คออกเหอะแบ็คออกเหอะแบ็คออกเหอะแบ็คแบ็คแบ็คออกเหอะเขาถ่าย
ควายแบ่งแบ่งแบ่ง
แบ็คแบ็คมาแบ็ค
น้อยใจน้อยใจน้อยใจ
พิกัดหรือพิ
รู้พิกัดเขาคุยกันอยู่รู้พิกัดเขาคุยกันอยู่
มาเหอะมาเหอะ
แบ็คเดี๋ยวเราเราเราถ่ายแบบนี้ก็ได้เราถ่ายแบบพวกคิตตี้ได้แบบไม่ต้องไม่ต้องน่ารักเอ้ยไม่ต้องเท่อะเขาเอาเท่ไงเรามันไม่เท่หรอก
พี่โน่ขอเพนหน่อยดีสองหนึ่งแปดโอ้เอาแกแอคอีกแล้วพี่โน่ครับขอเพนหน่อยครับดีสองหนึ่งแปด
เยอะอยู่นั่นเนี่ย
อะไรวะที่บอกเยอะ
โอ้
รีเฟก
ใช่เหรอ
ทำไมยังไม่ได้กินไก่หนูจะไม่กรอบแล้วเนี่ย
แล้วเอาขึ้นไหมแล้วมันก็กินสิทิ้งแกงไว้ตรงนี้แหละกินสิ
กินดิ
กินสิ
กินเลย
กินดิทิ้งแกงไว้ตรงนี้แหละให้
หนูซื้อมานั่งกินหน้าคอมเนี่ย
โหลโหล
อันนี้หนูก็นั่งแคะไก่โชว์ดิ
เสียงใครโหลวะเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่ใช่เสียงจากหนู
พี่นี่พี่หงวะ
เจมเจม
เสียงจากจุ้งเหรอ
ไม่ใช่มันจะมาจากหนูได้ยังไงล่ะเสียงจากคนที่ยืนเต้นอยู่ข้างนอกหรือเปล่าพี่คิราเงียบทำไมล่ะ
ป้าป้าป้าอยู่ไหนป้าขอ
อะไรอะไรอะไร
ฮัลโหลอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นั่งกินน้อยนั่ง
ตอนนี้เหรอ
เพื่อนเขานั่งกิน
ต้องตอนนี้เหรอ
พี่คิรามาช้าตั้งสองชั่วโมงไม่ต้อง
อะไรครับอะไรอะไรครับเขานัดกี่โมงครับ
นัดเที่ยงคืน
นัดตีสอง
ตีสองอะไรล่ะนัดเที่ยงคืน
เขาเล่นตอรี่อยู่
เหยียบมาขวาหน่อยเหยียบมาขวาหน่อย
พี่หลอดบอกเที่ยงคืน
กลางนะปืนจะได้มีที่เล่น
ต้อง
เดี๋ยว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 ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนัดตีสองไปทำไมเที่ยงคืน
หนูโคตรคมเลยซ้อม
โอ้ไปแล้ว
หน่อยเทปปืนหน่อย
โหเปลี่ยนไม้ให้ไวเลยดิเปลี่ยนไม้ให้ไวเลยดิ
เสียงจากเมกาโฟนดันไปถึงปืนนี่คือเสียงจากเมกาโฟน
มาค้ำหน้าหน่อยพี่
เดี๋ยวเราคุยกันหลังธนาคารต่อ
ไอ้
ร้อยสี่สิบนี่มันเยอะไหมวะ
ไอ้ฟ้าถ่าย story โคตรสวย
มีรถแล้วก็มีนี่
ถ่ายตอรี่ไก่ฟ้าคนดูเต็มเลย
โอ้ยโคตรโคตรเท่อะ
ไม่รู้พิกัดจัดเลย
มีไอหมูมีไอฟ้าถ่าย story กันอ่ะไม่มีกีฬา
แบ็คแบ็คเดี๋ยวเราลง story นามสกุลสตาร์บอยดีกว่าเกลมาเพื่อนมาไม่ใช่นามสกุล
ใครว่าเป็นเฮียเป็นตัวแทน
ไอเกลมันวินเดอร์เฟลแล้วนะมันบอกอะวันเนี้ย
เดี๋ยวลง story นามสกุลนามสกุลเดี๋ยว tag ชื่อนามสกุลสตาร์บอยดีกว่า
ได้ได้ครับ
อะไรได้ได้ครับไอ้เกลแล้วนะมึงบอกมึงวินเดอร์เฟล
รอชนพี่รอชนรอชนพี่
เกมวินเนอร์เฟลไม่ใช่หรอ
มามามารอชน
มามามา
มามา
กู้อะ
บูเลตดิฟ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 
เกมเพื่อนเว้ยเกล
คีราวินเนอร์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 
ไอ้เชนนี่ยูโน่อะไรวะลืม
มาหน่อยข้างหลังขึ้นมาหน่อย
เพื่อนตรงกลางเพื่อนตรงกลาง
เมื่อกี้ใครวีนในวอลครับ
ขวาแก้หน่อยขวาแก้หน่อย
ปืนปืนโดนล้วง
ขวาแก้หน่อยขวาแก้หน่อยขวาแก้หน่อยระวัง
ขวาหน่อย
โอ้ย
ไอ้ซ้ำฝั่งขวานะยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อย
มึงขึ้นมาเอาปืนนี้
ปืนขวาล้มปืนขวาล้มมีปืนล้มมีปืนล้ม
เอาเรื่องกลางข้างหลังเยอะมาหน่อย
โจโจขวา
มีล้มมีล้ม
ตาลกูขออนุญาตจับขออนุญาตจับปืนนะครับแบ็คแบ็คมุ่งตรงไปแบ็คมุ่งตรงไปอีกมุ่งตรงไปอีกมุ่งตรงไปอีกแบ็ค
ล้ม
เป้ง
แบ็คซ้ำแบ็คซ้ำ
เอาเพื่อนขึ้นมาหมด
เป้ง
แล้วเปลี่ยนมีดดิ
เป้ง
ล้มกูล้มกูล้ม
เป้งอุ้ย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเพื่อนเปลี่ยนมีด
มันยิงไม่ล้มมาเพื่อน
กันกูหน่อยกันกูหน่อยกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำซอยซันนากุมรีหน่อย
ปืนเลยกระจายเสียงไปไม่ชุบนี้ปืนหน่อย
แบ็คแบ็คเป็นมีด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 แบ็คแบ็คเป็นมีดแบ็ค
ไอ้เหี้ยหัวเหลืองใครวะไอ้สัตว์นั่นโง่ตายซะ
ขาดให้เพื่อนหน่อยขาดให้เพื่อนหน่อย
ปืนเขาอยู่ซ้ายนะไอ้เหี้ยปืนเขายิงฟรีนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายยิงให้อยู่ฮะผม
แก้ให้แก้ให้
ใครเขาวิ่งถือไม้งอกๆแงกๆอะไอรันเหรอ
สายล้มหมดสายล้มหมดสายล้มหมด
ไอ้เพื่อน
เอาอีกเอาอีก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 กูมาละไม้ความรู้สึกในยุคนี้
ลาเล่นเลยลาเล่นเลย
กูว่ากูคมด้วย
หม่ำชิบหาย
แรงไปเอาไปขับเลยยักษ์เกี่ยวกันหน่อย
เธอเธอเธอไม่เป็นไรพี่คีราในถ่ายวะพี่ชาย
รวมศพรวมศพ
นั่นใช่ bro
โอ้โหอันนี้
นี่คือเสียงจากเมกาโฟนรวมศพรวมศ
ซี อี โอ ครับคนเนี้ย
พวกผมพนักงานคุณซี
แบ็คขอขอในวอลแบ็คขอในวอลแบ็ค
คุณประธาน
นี่คือเสียงจากเมกาโฟนรวมศพหน่อยครับ
ไม่ใส่ร้ายมึงเหรอ
แบ็คขออีกแบ็คขออีกขออีก
รวมศพเว้ยรวมศพเว้ยรวมศพหน่อยเว้ยรวมศพหน่อยเว้ยรวมศพหน่อยเว้ย
เหี้ยแบง
มันคนละเจ็ดอะไรวะเมื่อกี้นี่
จัดจัดให้ไงน้อง
จัดให้เหรอ
นะครับ
รวมศพเว้ยรวมศพเว้ย
แบ็คพอแล้วแบ็คพอแล้วปิดเครื่องปิดเครื่อง
แบ็คปรับปรับไม้หน่อยไม้แม่งแต่งจัดเลยว่ะ ไม้แบ็คโคตรซิ่งอ่ะ
อารมณ์ปิดละปิดละปิดละกลับมาปกติละ
แม่งสบายของคนเยอะเลย
อ๋อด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 อ
ไม่เคยเห็นแบบพวกแกภาพบำบัดป่ะพี่ก้าว
เฮ้ยก้าวยืนเทไปก้าว
มึงมึงเคยมึงเคยไปสนามกีฬาเจอคุณยายเต้นนะ
พวกแบบเต้นอาราบิกอะพวกแบบ
เฮ้ยก้าวยืนไอ้ก้าวก้าวยืนเทไปก้าว
นั่งชม
ยิงพวกเอมิเดอร์เฟล
แกภาพบำบัดอะ
ไอ้เหี้ยก้าวเหมือนคนสำนึกผิดอะ
อันนี้ปะเนี่ยการบริหาร
ดูดิโอ้ยน่าเบื่อว่ะ
เสียงนกเสียงกาไม่งนก
ฟังไหม